มาถึงคุณฝนคุณสุธันดามีปัญหาผื่นแพ้
ใช่ค่ะผื่นแพ้ผิวหนังค่ะ
แพ้อะไรฮะ
คือเวลานอนดึกหรือว่าอ่านหนังสือสอบ พักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ รู้สึกว่า ผิวมันจะเริ่มอักเสบตรงตามข้อนิ้วข้อศอกหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือภายนอก
มันจะเริ่มอุ่นๆแดงๆร้อนๆอย่างเงี้ย
แค่นอนดึกพักผ่อนน้อย
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้จะเป็นอาการแพ้เหรอฮะอาจารย์
ก็ถือเป็นอาการแพ้ได้ค่ะเพราะว่าพักผ่อนน้อยภูมิต้านทานจะลดลง
อืม อ๋อพักผ่อนไม่เพียงพอภูมิต้านทานก็จะลดลงเสร็จแล้วทำยังไงฮะพอเวลามันเป็น
เวลามันเป็นก็ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นก็จะ ยังไม่รู้ค่ะว่าจะต้องทำยังไงก็ทานยาที่หมอเคยให้มา <coughs> ใช่ค่ะก็คือจะเป็นยาแก้แพ้ที่หมอให้มาค่ะ
อืมอืมแล้วก็ กลับไปอ่านหนังสือต่อได้
ก็นอนเลยค่ะเพราะมันง่วง
อ๋อพอทานยาปุ๊บมันก็ง่วง
ค่ะ
หนังสือก็ไม่ได้อ่าน
ค่ะ
แล้วทำข้อสอบได้ไหมฮะ
ก็
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ความรู้รอบตัวค่ะ
ความรู้รอบตัว
ความรู้รอบโต๊ะ
อ๋อ อย่าปลูกฝังนะ <laughs> เสร็จแล้วมันจะทำยังไงครับพอเวลาถ้านอนน้อยพักผ่อนน้อยก็จะขึ้นมาอีกที
ใช่ค่ะก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ
แล้วไม่หาสาเหตุเหรอครับว่าเป็นเพราะอะไรบ้าง
ก็
วิธีแก้
วิธีแก้ตอนนั้นก็ไม่ทราบค่ะก็เลยไปหาหมอหมอเขาก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้
อืมอืม
ค่ะก็ให้จ่ายยาแก้แพ้มาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เคยเคยมี เคย เคยเป็นแบบรุนแรงที่สุดแค่ไหน
รุนแรงที่สุดก็จะเป็น ทุกจุดที่มันเคยขึ้นมามันก็จะเต็มเต็มเลยค่ะทุกที่เลยคือ
เป็น
กำเริบขึ้นมาเต็มตัวเลยค่ะ
เป็นผื่นขึ้นมา
เป็นผื่นตรงข้อศอก สองข้างหัวเข่า
อือฮะ
ค่ะที่มือก็มี
แต่แค่กรณีเดียวก็คือถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอ
ค่ะส่วนใหญ่จะพักผ่อน
เพราะฉะนั้นคุณฝนจะรู้ว่าต้องนอนวันละกี่ชั่วโมง
คือ นอนวันละกี่ชั่วโมงไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าถ้ามันถึงสักประมาณตีหนึ่งมันก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเริ่มขึ้นมาแล้วผื่นเริ่มขึ้นมาแล้วก็ต้อง
อ่าฮะ อ๋อ
ถ้า ต้องรีบไปนอนแล้วไม่อย่างนั้นผื่นขึ้นแน่เลย
โอ้ยดีจังเลยนะฮะ มันเป็นเหมือนนาฬิกา
ใช่ค่ะเหมือนบังคับให้นอน
แทนที่จะเป็นนาฬิกาปลุกนะฮะอันนี้เป็นนาฬิกาหลับ
ค่ะเพราะว่าชอบนอนดึก
อ๋อเป็นคนต้องนอนดึกด้วยหรือผมลืมเรียนว่าคุณฝนเองเป็น
ค่ะ
รับราชการนะฮะเป็นตำรวจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโดนคุณฝนจับเนี่ยคุณฝนจะไม่จับตอนดึก เพราะตัวเองจะต้องไปนอน จะปฏิบัติราชการได้แค่ช่วงหัวค่ำนะฮะ ตีหนึ่งแค่นั้นเองเหรอฮะ
ก็ประมาณตีหนึ่งค่ะ ถ้ายิ่งถ้าหลายๆวันรวมกันสะสมกันก็จะร่นขยับเข้ามาเรื่อยๆอยู่
โอ้ยอย่างนี้ก็มีผลต่อหน้าที่การงาน
ค่ะก็มีค่ะแต่ว่าก็ต้องทำแต่ก็ต้องทำงาน
ก็ต้องบอกอาจารย์ กับผู้บังคับบัญชาต้องบอกไหมฮะว่าหนูทำงานดึกไม่ได้
อันนั้นก็ต้องแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาอีกที
อ๋อถ้าเป็นก็คือต้องทำงานดึกก็ต้องฝืน
ค่ะเพราะว่าเพื่อประชาชนทุกคนค่ะ
โอ้โหตอบน่ารักมาก ตอบตามสคริปต์เป๊ะเลยฮะ ประชาชนตอนดึกก็นอนเหมือนกันนะฮะ เสร็จแล้วทำยังไงฮะไม่คิดจะหาวิธีที่จะแก้ไอ้ต้นเหตุที่แค่นอนดึกเนี่ยผมว่า มันน่าจะมีวิธีแก้
ก็ วิธีแก้นอนดึกเหรอคะ
ไม่หมายถึงว่าไอ้สาเหตุจริงๆคือการนอนคือเพื่อนคนอื่นก็นอนดึกได้อะแต่ทำไมหนูเป็นอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะก็คือ เพราะว่าหนูเป็นภูมิแพ้แบบนี้เป็นผิวหนังคันขัดผื่นคันแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่อนุบาลแล้วค่ะเป็นมาเรื่อยๆแต่ว่ามันก็จะเป็นหายๆมาเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม อย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยเคยเจอไหมครับอาจารย์ครับว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแต่นี่คือแค่นอนดึกผมว่า
นอนดึกก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นแหละ
ไม่แต่อาการน่าจะเป็นหลังจากที่ไม่ได้พักไงแต่นี่ของเธอขณะยังทำงานอยู่ปกติใช่ไหมฮะ
มันก็แพ้ได้ มันเหนื่อยมาตลอดวันแล้วนะคะ
อ๋อ
ถ้านอนดึกนี่อาจจะอยู่เว้นหรืออะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่า
ก็
เธอบอกเธอเป็นแม่บ้านฮะ ทำความสะอาดสถานี <laughs> จริงๆทำงานราชการเนี่ย
เดี๋ยวเข้าใจผิดกันหมดแล้ว
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นฮะ <laughs> คือมันเหมือนกับร่างกายอ่อนแรง ทำงานมาทั้งวัน
ค่ะเพราะมันจะล้ามาทั้งวันถ้าอยู่ต่อดึกเนี่ยคือมันจะต้องมีช่วงพักผ่อนแต่ก็จะ
ค่ะ
อืม
เห็นว่ามีหลายรายนะคะที่ทำงานกะดึกเนี่ยแล้วเป็นภูมิแพ้แบบเนี้ยค่ะ
อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เกิดคุณอย่างคุณฝนต้องฝึกหนัก
นะคะ
ทำงานหนัก ร่างกายระยะเวลามันก็จะเป็นเร็วขึ้นหรือเปล่าฮะ
ต้องถามก่อนว่ามีเวลาออกกำลังกายไหม
ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมฮะอันนี้ก็แสดงว่าภูมิคุ้มกันหรือภูมิแพ้ของเขานี่ไวมากๆเลยนะคะเพราะว่าจะไวต่อ การอดนอน
อืมอืม
อาจจะไวต่ออากาศที่เปลี่ยนแปลงตอนกลางคืนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมซึ่งเคยเป็นแบบรุนแรงโดยสุภาพสตรีมันก็จะไม่ค่อยสวยนะฮะขึ้นตามผิวหนังอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะเวลาอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าไปเรียนอะไรอย่างงี้เพื่อนก็จะถามว่าเอ๊ะเป็นอะไรอ่ะทำไมยังไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเพื่อนรังเกียจ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
<laughs> คืออธิบายได้
อธิบายได้ค่ะก็เลย
อธิบายได้นะแต่ ไม่คิดเหรอฮะว่าจะหาอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้หายจากอาการนี้
ก็ ตอนนั้น แม่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะแม่ก็มารู้จักกับบิม
อืม
แล้วแม่ใช้บิมมาเรื่อยๆแล้วแม่ก็ หายแล้ว
คุณแม่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
อ๋อแล้วมาทานบิม
ค่ะใช่
แล้วตอนนี้ดีขึ้น
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะหมอเขาบอกว่าอยู่ในระยะสงบแล้วค่ะ
อยู่ในระยะสงบ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่ามาให้ลองดูเหรอ
ใช่แม่ก็เลยเอามาให้ลองดู
อืม
ก็ดีค่ะ
ลองยังไงฮะตอนแรกเริ่มต้น
ลอง ครั้งแรกก็จะเป็นตอนแรกไม่รู้ค่ะก็เลยเป็นบีมสีเหลืองมาก่อน เสร็จแล้วมันก็ ดีขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ดีขึ้นมาก แล้วแม่ก็เปลี่ยน
อืม
ให้เป็นบีมสีชมพู
อือฮึ
ค่ะมันก็ดีขึ้นกว่าเดิม
ถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ต้องเป็นสีชมพู
ครับกรณีของ หน
ฝนู
ฝนเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นจากการเป็นภูมิแพ้ไอ้แบบ
ครับ
TH2 เยอะไป นะลักษณะของการมี TH1 และ TH17 มากไปมากกว่า
อืม
นะเพราะฉะนั้นการที่จะไปลด TH2 มันไม่ตรงเป้าหมายต้องลด TH1 แล้วก็ TH17 ด้วยเพราะนั้นมันเป็นที่ผิวหนังนะครับ
อืม อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรามี การใช้แคปซูลสีชมพูนะมันก็จะลด TNF alpha นะลด TNF alpha ลด interleukin 6 ลด
อืม
interleukin 17 นะครับ
ครับ
มันก็จะลดอาการ ผื่นคันตามผิวหนัง
อะฮะ
ได้เร็วกว่าครับ
อะฮะก็คืออย่างกรณีนี้อาจจะเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนได้ว่าการพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะทำให้ระดับของเซลล์เม็ดเลือดขาวมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ผมคิดว่าคงเป็นอย่างนั้นนะคงเป็นอย่างนั้นก็คือว่ามันเหนื่อยอ่ะมันต้องพักอ่ะนะครับ
อืม เซลล์ในร่างกายเราก็ต้องพักผ่อนเหมือนกัน
ใช่ครับครับ
อะฮะเสร็จแล้วพอลองทานบิมสักเมื่อไหร่ถึงรู้ว่ามันเกิด ผลดีต่อร่างกาย
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครั้งแรกเลยค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็เอ๊ะแม่ก็บอกว่าเฮ้ยมันก็หายไปนะ
อะฮะ
คือช่วงนั้นปิดเทอมกลับบ้านค่ะ
อืม
แม่ก็เอาให้ทานแล้วก็
คือผื่นมันหายไป
ดูดู ใช่ค่ะมันก็ดีขึ้นหายไปแผลก็แห้ง
ลองนอนดึกดูไหม
ลองค่ะ
อา
ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยทานอีก
ก็เลยต้องทานต่อเนื่องอีก
ใช่ค่ะ
อะฮะ
กัน
แล้วทานมาเท่าไรแล้วครับตอนนี้
ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
ประมาณปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ครับตอนนี้เป็นร้อยตำรวจแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องเรียนหนังสือแล้ว
ไม่
ยัง
ต้องเรียนแล้วแต่ต้องทำงานแล้วไงคะ
ก็ยังเป็นอยู่
ถ้าเผื่อเรารู้ว่าเราต้องเข้าเวรเราก็พักผ่อนมาก่อน
อ๋อ
อ๋
เก็บแรงมาก่อน
โอเค
ออะฮะอะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าการพักผ่อนจึงยังเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคอยู่บ้าง
ใช่ค่ะเป็นเรื่องค่ะ
ถูกไหมครับปกติแล้วถ้านอนพักผ่อนเนี่ยคือวันละกี่ชั่วโมงถึงรู้สึกว่าจะต้องเพียงพอ
ไม่เคยนับนะคะแต่ว่า คือเหมือนกับถ้าเมื่อวานเราก็นอนดึก เมื่อวันซืนก็นอนดึกมาแล้ววันนี้ยังต้องมาต้องนอนดึกอีก
ไม่นอนดึกแล้วตื่นเช้า นอนดึกแล้วตื่นเช้าหรือเปล่า
นอนดึกตื่นเช้ามันไม่ค่อยค่ะแต่ถ้าวันไหนเพลียมากๆล้ามากๆแล้ว
อืม จะขึ้น
ก็จะรู้ตัวแล้วค่ะว่ามันจะต้องเป็นแน่
แต่ทานมาปีหนึ่งแล้ว
ๆค่ะ
ช่วยให้ดีขึ้นไหมฮะ
ช่วยให้ดีขึ้นมากค่ะแผลที่เป็นก็หายแล้วก็เพื่อนก็บอกเอ๊ะหายไปแล้วนี่นา
อ๋
วันก่อนยังทักอยู่เลย
อ อืมอืมอืมผลของบิมก็คือเข้าไปช่วยในเรื่องของอาการผื่นที่ขึ้น
ค่ะ
ช่วยไปลดการหลั่งสารที่มันทำให้คันที่ผิวหนัง
อ่าฮะ
นะก็คือลด TNF alpha ลด interleukin 6 แล้วก็ 17 ครับ
อืม ทีมงานบอกอยากเห็นเห็น
นั่นเอง เห็นความสวย
โอ้โหจะไหม
ข้อศอกคือเคยเป็นทั้งสองข้างค่ะแต่ว่า
ก็ไม่มี
ยังมีรอยแผลอยู่บ้างแต่ว่า
อ๋อก็เป็น
ค่ะเนี่ยค่ะมันจะเป็นรอยแผลอยู่บ้าง
รอยแผล อืม
แต่มันก็แห้งไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่รอยแผลจากการฝึกใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวต่อไปมันก็จะหายดีขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะอาจารย์ครับอืม
จริงๆอยากใช้ฝนลองใช้น้ำมังคุดดู ทานน้ำมังคุด
ค่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
อืมควบคู่ไปด้วยอย่างนี้ถ้าเกิดจะทานน้ำมังคุดด้วยกับบิมสีชมพูด้วยต้องทานยังไงครับอาจารย์
อาจจะค่อยๆ คือจริงๆถ้าน้ำมังคุดอย่างเดียวก็อาจจะได้
อืมอืม
อย่างเดียวก็อาจจะพอ
ถ้างั้นก็ลองปรับสูตรกันดูนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ